ฉันท้องค่ะ
ฮะ
ฉันก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอค่ะ ว่ามันพอจะมีทางเป็นไปได้ไหมคะ
แต่คุณต้องตอบคำถามหมอตามความจริงนะครับ คือว่า คุณได้มีเพศสัมพันธ์กับสามีคุณแค่คนเดียว ใช่หรือเปล่าครับ
เอาแต่ ฉัน มีสามีฉันแค่คนเดียวค่ะ ฉันไม่เคยนอกกายนอกใจเลยนะคะ
จริงๆ มันก็ พอเป็นไปได้นะครับ ที่สามีคุณน่ะจะไม่ได้เป็นหมัน แต่แค่มีสเปิร์มอ่ะน้อยเกินไป คุณพอจะเอาเอกสารผลตรวจมาไหมครับ หมอขอดูหน่อย
เอามาค่ะ นี่ค่ะ
ไอ้พิมพ์ทำไมพิมพ์ไม่พูดอะไรกับพี่เลย